ห้าขั้นตอนนะคะ เรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วถูกรถคันที่ชนเรานะคะ และเขามีประกันภัย วันนี้เรานะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินนะคะ ค่าขาดประโยชน์จำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องรู้ ห้า ข้อนี้นะคะ ข้อแรกก็คือเราจำเป็นนะคะ ที่จะต้องถ่ายรูปนะคะ ลักษณะเกิดเหตุนะคะ รวมไปถึงนะคะ location และก็ทะเบียนรถทั้งรถเราแล้วก็รถคู่กรณีนะคะ ข้อสองนะคะก็คือให้เรานะคะ ติดต่อบริษัทประกันภัยนะคะ ทั้งของเราแล้วก็ของคู่กรณีนะคะ ถ้าวันนี้เรามีประกันภัยเนาะก็จะต้องติดต่อในส่วนของรถเรา แต่ถ้าว่าเราไม่มีประกันภัยก็จะต้องรอให้บริษัทประกันภัยของรถคู่กรณีมาดูแลเรานั่นเองเนาะและข้อที่สามนะคะให้เรานะคะ รอรับใบเคลมค่ะ จากบริษัทประกันภัยเนาะถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่มีประกันภัยนะคะ เราก็จะต้องรอรับใบเคลมจากบริษัทประกันภัยของเรานะคะ และในส่วนของการเรียกร้องค่าซ่อมก็ให้เป็นหน้าที่ของบริษัทประกันภัยดำเนินการนะคะ หรือถ้าเราไม่มีประกันภัยนะคะ ก็จะต้องรอรับใบเคลมจากรถคันของคู่กรณีที่มีประกันภัยและมาชนเรานะคะ และข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือให้เรานะคะ ขอเอกสารนะคะอันสำคัญนะคะ จากอู่หลังจากที่เราได้ดำเนินการซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะ อาจจะเป็นใบรับรถนะคะ ใบปล่อยรถหรือแม้กระทั่งเอกสารชุดอนุมัติราคาเนาะซึ่งเป็นเอกสารสำคัญมากๆที่เราจะเป็นที่จะต้องใช้ในการยื่นนะคะ กับบริษัทประกันภัยของรถคู่กรณีนะคะ เพื่อดูจำนวนวันนะคะว่าคุณเนี่ยเสียค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเนี่ยเป็นจำนวนเงินกี่วันนะคะนำมาพิจารณาสินไหมที่จะต้องนำมาชดใช้คุณนั่นเองเนาะและข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือรวบรวมเอกสารหลักฐานนะคะที่มีความจำเป็นกับการเกิดเหตุครั้งนี้นะคะ รวมถึงเอกสารส่วนตัวของเรานะคะนำส่งที่บริษัทประกันภัยค่ะ เพื่อติดต่อขอรับนะคะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถในครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ สุฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ และถ้าเกิดคุณนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สุฝากแชร์แบ่งปันออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ